พี่โจกินอะไรครับ ไข่ปิ้งเหรอ
ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
ทำไมกินไปเครียดไป
ก็ลดลงเรื่อย
เหมือนคุณจะเครียดเครียดนะฮะ
มาเด้อเสือกินข้าว
โอ้ยอันน่ากิน อันนี้น่ากินมันคืออะไรเนี่ย
มากินเลย
ซุปบะเขือไง
นี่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 
ซุปบะ
อันนี้เอามาจากไหนอ่ะ
ซุปมะเขือ
นี่ไงในร้านคันนั้นน่ะ
ๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมทำเอา
ฮะ
โน้นในรถคันโน้น
ไม่ทันแล้วเขาบอกว่าเขาซื้อมาแล้วโอ้ยน้ำลายไหลมันน่ากินมากเลยนะฮะ
กินเลยพี่เสือ
รู้กินอะไร
สัญญามันมีเมิร์ด
ฮะ
อันนั้นคืออะไรครับ
ทำเมะเยอะนะเมะสั่งเลย
เอาเขาก็มากินน้ำเดียว
แม่ละอันนั้นคืออะไร
จะต่ำหลาย
ปลาขาวบ่
เนาะเอามานั่งต่ำตัว
เอาเอาแล้วแต่
กินเยอะไม่ได้นะ
ปลาขาวย่างบ่
ปิ้งปลาน้อยบะ
น่าจะใช่นะ
ปิ้งปลาน้อย
ไล่จาก
โอ้ น่ากินเชียวนะฮะ
ที่ พันนะครับ
ปลาอย่างนี่
ก็ปลาขาวนั่นแหละ
ปลาซิวใหญ่
ปลาซิวใหญ่อืมปลาซิวมันจะเรียว
เหมือนว่ามันจะเป็นไข่เต็มท้องแล้วเนี่ย
เกิดนะฮะ ในโพธิชาแนลช่องปลอมแม่บล็อกไปช่องนี้นะ
ๆท้องปลอมเหรอ
ช่องปลอมในโพธิชาแนลนี่นะ
บอกเลย
เออฝากดูแลบ้านด้วยนะฮะในโพธินะฮะจริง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  โอเคนะฮะฝากดูแลบ้านด้วยเด้อ
อ่ะ FC อย่าลืมกดไลค์นะครับ ดูคลิปดูโฆษณาให้ด้วยนะฮะ เพราะว่า
ตอนนี้
เกิดอะไรขึ้นก็ไลฟ์สดไม่รู้นะฮะ
พี่มานาไปไหน
กริบเลยนะครับ
ยังไม่เห็นเลยครับ
ฮะ
ไม่ใช่เกลาหรือเปล่าวันนี้
เอาแกพูดยังไงกับกัปตันทางเมื่อวาน
แกบอกแกไม่มา
อ่า
มาเจอกันที่ปั๊ม
คุณเรวันนะฮะสวัสดีครับ
เขาบอกว่าไงนะกัปตัน
เจอกันที่ปั๊มแล้ว
แกบอกไม่มา
จันแรมเนาะ
เขาบอกไม่มาใช่ป่ะเขาบอกว่าชื่อเขาถูกถูกถอนออกแล้วใช่ไหม
พี่น้องฝ้ายนะสวัสดีครับ
เออ เห็นใครพูดด้วยอย่างนั้นแหละ เมื่อวานอะ
ผมลงคลิปไปแล้ว
อ้าว
โดนด่าเลย
มันเป็นไปไม่ได้แค่พูดเล่นนะเด็ก
แกพูดเล่นเออ แกพูดเล่นนะบรรยากาศล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับ อ่าบ่าวนกก็มาอ่าสวัสดีครับบ่าวนกมากับใครครับ
บ้านชัยครับ
กินน้ำก่อนตอนนั้นไม่เอา
อ่ามากับป้าคำสายพ่อฟื้นนะครับ อ่าไลฟ์แล้วกี่ครั้งแล้วครับ วันนี้
โอ้เพิ่งจะขึ้นค่ะ
อ่าเพิ่งจะขึ้นเหรอ แต่ป้าคำใสไลฟ์ได้กี่ครั้งแล้ววันนี้
ช่วยต่อเติมบ้าน
ได้หนึ่งครั้งแล้วพี่เฟื่องได้กี่ครั้งแล้ว
ลุงพลพาไปทำความดีไป
สามแล้ว โอ้โห
อันไหนที่เป็นสิ่งดีๆ เป็นเรื่องดีๆนะครับ ไปนะฮะ
นะวันนี้มากันที่มาถึงแล้วนะประมาณสามสิบช่องนะฮะ
นะฮะเพราะว่า เครื่องนี้ผมตอบไลน์ไม่ได้นะ คุณภาวินีนะต้องขออภัยนะฮะเดี๋ยวหลังจากลงไลฟ์เดี๋ยวผมตอบไลน์ให้นะครับ ผมนะครับ ใครที่ add ไลน์มาเครื่องนี้นะครับนะฮะ
เขาสั่งซื้ออะไรกันครับตูมตาม
อ๋อผมผมผมว่าตะกรุดไม้แย่ๆแล้วก็เสื้อผ้าร้านผมครับ ผมจะขายเสื้อผ้า
อ๋อ
ผมจะขายทุกๆสองทุ่ม
เยี่ยมเยี่ยม อ๋อทุกสองทุ่มใช่ไหมเปิดร้านขายของทุกสองทุ่ม
ผมเปิดร้านแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาอุดหนุน อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนร้านขายเสื้อผ้าผมด้วยนะครับ
ครับ
ผม ครับผม ผมเปิดร้านขายที่กกอกเป็นคล้ายๆกันคล้ายๆกันเสื้อบ้าย้อมคาม
อืม
แล้วผมก็ขายขายแบบแบบว่าส่งฟรีเลย ส่งฟรี
แล้ว
ผมไม่ไม่คิดค่าส่ง
แล้วได้แรงบันดาลใจไอเดียหรือว่า ที่มาที่ไปยังไงถึงได้มาขายครับ
คือ สิ่งที่ผมทำไมผมถึงอยากทำขายของทำไมผมถึงอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ขนาดนี้คือ
ครับ
คือพูดตรงๆเลยเนาะ
ครับ
จากน้องแพม
ครับ
ในวันที่ผมเสียเขาไปเนาะ
ครับ
เขาผมยังไม่เคยทำให้เขาเห็นในอีก
อืม
ในอีกด้านหนึ่งของผม แต่วันนี้ผมจะทำให้เขาเห็นว่า ผมก็ทำได้ แล้วผมก็ทำได้ดีด้วย
ครับ
แล้วผมก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้เรื่อยๆนะครับ ผมก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาก็จะต้องกลับมาหาผมแน่นอนครับ
ครับ
อันนี้พูดถึงใครครับ
ครับ
ก็ผมผมเป็นคนไม่โกหกนะ
ครับ
ผมเป็นคนไม่โกหกผมผมผมพูดตรงๆ ผมเป็นคนตรงๆครับ
เริ่มเริ่มเริ่มได้กี่วันแล้วครับ
ก็ตั้งแต่ผมสึกสึกออกมา มันก็เกิดเรื่องเลยเนาะเกิดเรื่องเกิดปัญหาเลยปัญหาชีวิต
ครับ
ผมก็คิดแหละว่าข้อเสียของผมอะไรบ้าง
ครับ
อันนี้
ทำไมผมอะไรที่ผมไม่มีเหมือนเขาบ้าง ผมอยู่มาสองปี ผมไม่มีอะไรเหมือนเขาบ้าง
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วผมต้องขยันให้มากกว่าเดิม แล้วก็ตั้งใจทำ
ครับ
นะครับนะก็ประมาณนี้แหละครับ
คือประมาณว่าย้อนมามองดูตัวเอง
ใช่ย้อนมามองตัวเอง
ว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรยังไง
ใช่ครับ
นะอะไรที่เราสามารถที่จะทำได้แก้ไขปรับปรุงตัวเองได้เราก็ทำเลยเนาะนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ก็ดีใจนะฮะที่ตูมตามคิดได้เอาตรงๆนะคนเรานะ
แล้วก็ ก็มีแม่ ๆหลายคนสนับสนุนมี
ครับ
FC หลาย ๆ ท่านช่วยนะช่วยดูคลิปดูโฆษณาให้นู่นนี่นั่นนะผมก็เลยกลับมาฟื้นอีกครั้ง จากคนที่ล้มล้มแล้วไม่ไม่รู้จะทำยังไงต่อกับชีวิต
ครับ
นะลังเลกับชีวิตอยู่ว่าเราจะเอายังไงก่อนเราจะทำยูทูบต่อไหมหรือว่าเราจะกลับบ้านไปอยู่กับพ่อกับแม่พักเพื่อพักรักษา
อืม อืมอืม
ตัว นะครับ ก็คือ ความรู้สึกน่ะ มันรักษายากนะครับ เสียแล้วมันมันรักษาหัวใจยากนะ ห
ครับ
ัวใจที่มันพังไปแล้วอะ
ก็ต้องหาใหม่
หัวใจที่มันพังยับเยินไปแล้วอะ
ครับ
ต้องหาใหม่
ที่มันมันเสียไปอะ
ครับ
มันรักษายาก
ประทับใจจริง
ครับ
นะครับ มันผมก็เลย
ใช่ไหมล่ะ
ผมผมผมเชื่อไหมว่า ผมกลับบ้านไปวันหนึ่งผมกลับบ้านไปหนึ่งวัน
FC สวัสดีนะครับผมเนาะ
ผมไปคิดวิเคราะห์ว่า ผมทำไม่ได้จริงๆผมออกจากกกอกไม่ได้
นะคุณ สมพร
อืม
ใจนะ
ผมรักกกอก ผมอยู่กกอกมาสองปีแล้ว
ครับ
แล้วผมก็
นะฮะนะ
คิดถึงทุกคนคิดถึงเพื่อนๆทุกคน ผมก็เลยกลับมา
ครับ
น่ากด
แล้วผมก็บอกว่าผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่
ครับ
ตั้งใจให้มากกว่าเดิมนะครับ
พูดทั้งน้ำตาอยู่
ต้องเปิดแชมเปญ
ครับ ทำก็ตั้งใจทำงานอะเราทำงานไว้ก่อนเอาเงินไว้ก่อนครับอ่าเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆครับ
การ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกคอมเมนต์และการแสดงความ
ก็ประมาณนี้ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากนะฮะก็ให้กำลังใจตูมตามนะฮะอย่า
คิดเห็น
ขอบคุณมากครับ
ลืมนะฮะเขาจะไลฟ์ทุกสองทุ่มใช่ไหมครับ
แต่หวังว่า
สองทุ่มครับไลฟ์ขายของครับ
ช่องลุงตูมตามสตูดิโอนะฮะ
ใช่ครับอ๋อแล้วฝากช่องกกอกสเตชันด้วยนะครับ ช่องกกอกสเตชันนี้ผมก็รับทำอยู่
ละไมสวัสดีค่ะคุณละไม
อ๋อ
ฮะ
ครับ
ก็ขอบคุณอาจารย์ธัญรักษ์มาก ๆเลยนะครับ
อาจารย์ธัญลักษณ์เนาะนะฮะ เจ้าของช่อง
ที่ ไว้ใจแล้วก็จ้างผมในทำช่องให้นะครับ
อืม ครับ
ก็ผมจะพยายามทำตั้งใจให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็อยากให้อาจารย์จ้างผมเรื่อยๆนะครับ
ครับ
จ้างผมทุกๆเดือนเลยครับผมจะได้มีรายได้ครับผมจะ
อันนี้ก็เปิดช่องใหม่เลยหรือเปล่า
ช่อง
นานแล้วครับแต่ก่อนพี่หนู
ช่องเดิมของอาจารย์
เหรอ
แต่ก่อนพี่หนูนาทำพี่หนูนาพาไปดูทำ
อ๋อ อ๋อหนูนาทำแต่หนูนาเขาไม่เอาแล้วนะเขา
อ๋อ เมื่อก่อนอยู่กับพี่หนูนาดูแลนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผม
อ๋อ
อ่ะให้กำลังใจตุมตามนะทุกคนนะสองทุ่มเข้าไปดูได้นะฮะเขาจะไลฟ์ทุกๆ
ครับผม
อืมอ่า
สองทุ่มนะครับ
เห็นไหมถือว่าเขาเปลี่ยนแปลงได้มากเลยนะ
อย่างน้อยก็ถือว่า เขาได้
อ่า
คิดแล้วก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะนะครับนะจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะฮะเราก็ต้องสนับสนุนนะฮะให้การส่งเสริมเนาะนะฮะทุกคนนะครับ
อ๋อ
ครับผม
อย่าลืมว่า คือว่าหนักเอาเบาโซ่
ก็ขอเออเดี๋ยวขอพูดนิดนึง
นักเอาเบาสู้อืม
อ่าอ่า
ขอขอทิ้งท้าย
ครับ
ทิ้งท้ายอีกนิดนึงครับ
ครับ
คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันเกิดจากผมเอง ไม่ไม่ได้เกิดจากใครทั้งนั้น
อืม
มันเกิดจากตัวผมเอง
อ๋อ
เราโทษตัวเองดีกว่า
ครับ
เราจะได้มีทางแก้ไข
มันมันเป็นมันเป็นที่ผมนี่แหละ
อืม
ผิดที่ผมนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าผมไม่เอาไหน
หวัง
แต่ก่อนเป็น
อ๋อ
ลึกๆให้เขากลับมาไหม
เอาตรงๆ ผมแต่ก่อนผมเป็นคนขี้เกียจ
ครับ
อ่า
อ๋อ
ขี้เกียจลงคลิปน้อย
อืม
ไม่ค่อยได้ทำอะไร
ครับ
อ่า
นะครับ ผมก็พิจารณาตัวเอง ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ครับผม
นะ
ครับ
อ่า
นะ ก็ฝากฝัง FC ทุก ๆ ท่านนะครับ ก็ก็เข้ามาดูคลิปดูโฆษณาให้ผมด้วยนะฮะผมเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่แล้วนะครับ
อืมนี่นะฮะ
เอ่ออยากอยากถามว่าตอนเนี้ยมีสิ่งอะไรยึดเหนี่ยวไหม
พูดความรู้สึกจากใจนะครับ จากลูกผู้ชายชื่อตุ่มตามนั่นเองนะฮะ
มีสิ่งอะไรยึดเหนี่ยวเหรอครับตอนนี้นะครับ
เออ
นึกถึงพ่อถึงแม่เข้าไว้นะครับนึกคนที่อยู่ข้างหลังคนที่รอเราอยู่นะฮะ
อ๋อที่ให้เป็นกำลังใจเนี่ย
ไม่ใช่คือเท้าหลงเหรอ ไม่ใช่ไม้แย่ๆเหรอ
เหรอ
ไม่ใช่ ก็คือถามว่าผมมีที่ยึดเหนี่ยวไหมผมมี ผมมี
อ๋อ
ผมเพิ่งไปอยู่บูชามา
อ่า
ครับ
นะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อ๋อ
แต่
อ่า
อีกส่วนหนึ่งก็ผมก็นึกถึงลูก นึกถึงพ่อ
อ๋อ
นึกถึงแม่ไว้ก่อนครับ
อ่า
ครับ
อ่า
นะครับ นึกถึงครอบครัว เราต้องทำเพื่อครอบครัวนะครับ
อ๋อนี่เนาะ
นะครับ เราจะได้มีกำลังใจทำงาน
อ่า
ครับผมนะ
ต่อไป
โอเค นะ สู้ๆ
ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก
อ่าสู้ๆ
สู้พ่อหอม
ครับขอบคุณมากครับ
นะครับเนาะ
แก้มด้วยพี่เสือ
ฮะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ให้กำลังใจหอมแก้ม
อ่ะหอมสิ
อยากได้ตะกรุดนะครับ
หอม
อยากได้ตะกรุดติดต่อมาที่เบอร์ 0 9 2 9 0 9 7 9 9 3 ขอ
นี่นะครับ